ไม่ได้เลี้ยงน้ำปลาแล้วไง
นี่ มาดูผู้ช่วยผมนะครับ นี่ช่วยกันจริงๆนะ ผู้ช่วย สุดยอด แข็งโป๊ก
พอปะ
ไหนอะโอ้โหดูท่าขุดดินขุดด้วยใจล้วนๆเลยนะครับ โอ้โห แจ๋วเลยให้มันกว้างกว่านี้หน่อยได้ไหม เออ เมื่อกี้ว่าขุดง่ายอะขุดไป เฮ้ยใส่รองเท้าบูทป่ะ ไม่ใส่ด้วย แข็งแกร่งมากครับ ดูผลงานนะครับนี่ โหธรรมดา เอออีกหน่อยนึงตรงนั้นปุ๊บเออ ปั๊บ โอเค เป็นไงหลุมแรกความรู้สึก
ไม่รู้สึก
โอ้ ไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
แข็งแกร่งจัด เออเอออย่างนั้นแจ่ม ฝนพรำๆ เอาอีกหลุมหนึ่งเลือกเอาเลย ได้ป่ะ อืม ใช่ที่มันก็แถวต้นกล้วยแหละมาแล้วพร้อมปลูกนะครับวันนี้เราจะปลูกข่ากัน เริ่ม เออโหไม่ใส่กล้วยก่อนอ่ะ นี่ใส่กล้วยก้นหลุมก่อนหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก่อนนี่ใส่นี้ก่อน ขี้วัว เทลงไป เทลงไปพอประมาณตามใจชอบไม่มีเยอะไม่มีน้อย แล้วแต่ แต่อย่าหกหมดถุงแค่นั้นแหละ น้องให้เขาช่วย
เดี๋ยวเขาทำเอง
อ่าอะไรเขาทำเองอยากทำจัดไป นี่ ลูกสาว เจ้าของสวนลำไย <laughs> มาปลูกข่าแล้ววันนี้ เยี่ยมมาก เฮ้ย ให้มันทำอะไรนู้นดินี่เออตรงๆหน่อย อยากจะปลูกเอง นี่นะครับมหาวิทยาลัยกลาง กลางทุ่ง วันนี้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยนะ เออไปยืนทางฝั่งนู้นดิให้มันทำมาทำแมงหน่อย มืออาชีพ
มืออาชีพ
<laughs> อาโชบ กดอีกดินอ่ะเออ โอ้เก่งมาก ถ้า แม่ตัวเองเห็นนึกว่าเขาเอามาใช้แรงงานแน่เลย <laughs> โอเคพอแล้วก็ได้ สิบ สับไปโดนต้นขา <laughs> เรื่องมันคงไม่ตายหรอก
นั่นแหละ
อืมแจ๋วพอแล้วไม่ต้องแน่นมาก
แล้วก็มีต้นอะไรอีก
มีต้นสะเดา
อีกสอง
สองหลุมสองต้น
ปลูกตรงไหน
แล้วแต่ไปหาเอาเอง
บอกสิ
มองนู้น สามนาฬิกา
นี่อะไร
<laughs> มั่ว
นี่เหรอ
อืมแค่นั้นได้ปะล่ะ
ตรงนี้กับตรงนู้น
นี่มาแล้วนะครับนี่เป็นสะเดาที่เรา เพาะเมล็ดเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นสะเดาที่เราเพาะเมล็ดเอง จากที่บ้านเลยนะครับ ตอนนี้มันโตขึ้นมาได้เท่านี้แล้วผมลงดินเลยแหละไม่รอแล้ว
ขี้วัว
อืมพอ เอาฝาจีบออกหน่อย <laughs> ฝาเบียร์มันไปอยู่อย่างนี้ไง โอ้ฝาเบียร์ช้างด้วย
งงเลยฝาจีบคืออะไร
ก็มันเป็นฝาจีบ นี่ เก่งมากนะครับ <laughs> ไม่คันขาเหรอ
โอ้
จะไปเหลือเหรอ
เลิกคันละ คันที่แบบเออกูไม่คันกันได้วะ กูเร็ว
เออจะเพิ่มจะเพิ่มเจอต้นไม้แก <laughs> หน้าฝนนะครับปลูกไว้มันน่าจะไม่ตายมันน่าจะรอดเพราะสะเดามันน่าจะทน ทนร้อนนะ โอเคพอแล้ว อ่ารดน้ำหน่อยสิเนี่ยมันมีน้ำพอดี
ไอ้พวกตรงนู้นเขาไปเล่นน้ำ
เออไปไปเล่นน้ำ เดี๋ยวอันนี้จะไปเล่นน้ำ
กลับไปด้วย
ถือไปเลย
จบก็ไม่ได้พูดอะไรละเก็บอะ
อืม เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเรา
ดู
<laughs> ต้นไม้
ไหนถ่ายรูปไว้ เจ็บเพิดเดี๋ยวต้นไม้มันหัก
ไปนะครับลงไปเล่นน้ำกันแล้ว วันนี้เราจะไปเล่นน้ำที่สระเราเองเว้ย เอาเจะเปิดลงไปดิ เจะเปิดลงมาดิกล้าลงมา นี่เนี่ยแม่ลงไปแล้วนะอุ้ย ว่ายน้ำเล่นนะครับโอ้โหมีความสุขจังเลย สระใสๆของเรา เอาเจะเปิดเร็วลงไปหาแม่เร็วช่วยแม่หน่อย เร็ว
งง ดูดูหน้ามันดิ
เร็ว
มาเร็ว
เร็วเร็ว
โดดมา
เร็วโดด เจ๊เปิดมันเป็นหมาที่มันไม่กล้าลงน้ำนะครับ
เอาเร็วมาลงมาพร้อมแม่นี่
เร็วโดด
มา เร็ว
<laughs> ร้องเลย
มาเร็วมาเร็วแม่มารับ ยังยังขาไม่ถึงอยู่เลยตอนนี้
มาไปตรงนู้นไปรับตรงนู้นไปรับตรงนู้น
มา
ดูดิว่าเจ๊เปิดจะกล้าลงไหม
มาเร็ว ใคร ไม่มีใครพาก
เร็ว
มา
ลง
เร็ว แม่อยู่มา
<laughs>
เอาสิไปเร็ว
ไปไหนอ่ะ
มาดิ
น้ำเย็นไหม
เย็น
สดชื่นเลยดิ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวตัวเองเดี๋ยวเขาจะถ่าเดี๋ยวเขาจะไว้กับหลังไปตรงนู้นตัวเอง ถ่ายนะ
เออเออ
เอานะ ทุกคนคงไม่มานะเจอกันดิ เอานะ
อ่ะ หนึ่งสองสาม นี่เขาเรียกว่าท่า
เก่งไหม
เก่งมาก ไอ้เจ๊เปิดมอง เราเลยจะไปสุดนู่นเลยเหรอ
ถึงยังอ่ะ
โอ้โหเหลืออีกตั้งเยอะ อืม สนุกไปเลยเล่นน้ำ เดี๋ยวเขาไปเอาขาตั้งกล้องแป๊บนะ
ฮะ
เขาจะลงไปด้วย
มาดิ
เขาอยากจะรู้ว่าถ้าเขาลงด้วยเชฟเพิร์ดมันจะเป็นไง แบบไม่มีใครอยู่กับเชฟเพิร์ดเลย
แค่นี้ก็จะเอ๋อแล้วแหละ
อุ้ย แม่ ผมเกือบบาดตีนเข้าไปแล้วเขาจะกลับบ้านก่อนนะถ้าเกิดเล่นเล่นเสร็จกลับบ้านก่อน
ฮะ ฮะ
เล่นเสร็จกลับบ้านก่อน
ส่งเชฟเพิร์ดก่อนเหรอ
อืม
โหตรงนี้ก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ลึกดิตรงนั้นนะมันเป็นที่แมคโครลง
เนี่ยลึกเหมือนกันเขายังย่างขาไม่ถึงเลย
ใช่ก็เอาไอ้นั่นลงไปยังไม่ถึง เอาท่อแป๊บ
หมายถึงว่าตัวเองลงมาด้วยแล้วก็ท่อแป๊บเมียเหรอ
เอาท่อแป๊บยืนตรงนี้
เดี๋ยวตัวเองลองเอาท่อแป๊บมาเดี๋ยวเขาอยู่ตรงกลางเขาลองปัก เพราะว่าเขาลอยตัวได้
เออ เอาไปเอา ไปเอากัน มาฮึบ มา วิ่งไปไหนแล้วนะ นี่เร็ว มา มานี้
โอ้จุ่มไม่ได้วะ
ไม่ถึงเหรอตรง
มันลอยอ่ะ
มา เร็วลงมา เร็ว
<laughs> มันลอยวะตัวเอง
มา ฮะ
มันไม่ถึงอ่ะเฮ้ยถึงอยู่นะ
ไปดิ
เฮ้ยตัวเองก็เพิ่งเขาเหนื่อยแหละ
ผมก็อยากจับเขาดิ ไหนหมาอยู่ไหนอะ ปล่อยก่อนดิเออ ถ้าเหนื่อยก็ต้องปล่อยก่อน เพราะตัวหมูว่ายไก่อยู่ไม่เคยว่ายมาก่อนนะ ไม่ได้ว่ายนานแล้วนะแหมทำยังกับฟิต
ไอ้ลำพังว่ายเฉยๆไม่เหนื่อยหรอก ไอ้ลำพังว่ายข้างเดียวแล้วมันถือนี่ไปด้วยอ่ะเหนื่อย
เออแล้วเมื่อกี้ปักถึงดินยัง
เขาทำอย่างเงี้ยแบบ เขาแบบเราเฉียงๆจะปักลงใช่ป่ะ
เออ
มันไม่ลงแต่ช่วงระหว่างที่เขาแบบ จะปักจะปักเงี้ยมันถึง
ตัวเองต้องเอาอันนี้ปลายเนี้ยปัก ใช่หรอวะเอาปลายสีดำปัก นี่ไง
ถึงเหรอ
ก็ปักอยู่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามาปักก่อนตรงนู้นอาจจะไกลกว่านี้ นี่ไง
ใช่ใช่มันถึงแต่เขาจะปักไม่ลง
นี่เองแค่ตรงนี้เองไง ไม่ไม่ได้ลึกมาก
เขาปักไม่ลงไง
อุ้ยแต่ตรง แต่ทางนี้แม่งลึกกว่าตรงโห ยิ่งชิดตาทางนู้นยิ่งลึก
เขาเขาไม่เขาเขาไม่ได้ปักแบบเขาปักไม่ลงเขาเลยแบบช่างแม่ง
เฮ้ยยื โอ้โหทางนี้แม่งลึก นี่ไงเอาเลย ไอ้ท่อนี้มันแค่สี่เมตรเองนี่หว่า
ที่มาโคมันลงมาได้เพราะว่ามันมีพื้นที่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
น้ำก็ไม่เยอะนี่หว่า
ขำว่ะไอ้ชิบเพิดอ่ะ เจ๊งเจ๊ง
อ้าว ไปอยู่นู่นเลยเราจะไป เป็นหมานะ ไปจมน้ำ
หมาอะไรกลัวน้ำ ถ้าตัวเองว่ายเฉยๆสองมือมันจะไม่เหนื่อยแต่ถ้าว่ายแล้วมีอันนี้ไปด้วยเหนื่อย มันเหมือนไม่ได้ออกแรงข้างเดียวอะ
อืม
แต่มันไม่ได้เหนื่อยทั้งหมดแต่มันเหนื่อยข้างที่ออกแรง หัวเมื่อกี้เขาปักมันหนูนะคะลองใหม่
เฮ้ย
<laughs> แหมหลบตะไคร้เชียวนะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นตัวเลยอะ
นี่เร็ว
มา
พอแล้ว พอ วันนี้ออกกำลังกายกันแค่นี้พอ โอ้ยอ้าว ระวังอย่าให้สำลักน้ำ
น้ำเข้าตามูกไปแล้ว
อืม
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยช่วยแม่หน่อย ช่วยช่วยแม่หน่อยเร็ว
ช่วยแม่หน่อยเร็ว ดูมันช่วยแม่หน่อยเร็ว เร็ว มันหันมองคนอื่นวะเร็วช่วยช่วยแม่ด้วย
ช่วยช่วยแม่หน่อย
มันมองตัวเองว่าแบบทำไมไม่ช่วยแม่ บ๊ายบาย
ไม่มี ไม่มีทีท่าว่าจะวิ่งเข้ามาช่วยเลย เลี้ยงเสียข้าวสุก
แม่มาช่วยแม่เลย อ้วนอ้วน
อะไรนะ
อ้วน
อ้วน อย่างนั้นเย็นนี้ก็ไปไม่ต้องกินข้าวจะได้พร้อมๆ
ได้ได้พี่ต้องไกลปั่นแล้วกัน พรุ่งนี้ไปทำงานอีกแล้วอ่ะ
เขาก็เช้าบ่ายดึกอะ
เช้าดึก บ่ายออกแล้ว
ไป อ่ะรองเท้า รับ
เดี๋ยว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 
นิ้ว หนึ่งสองสามมึง หนึ่งสองสาม อืม หกโมงสามสิบห้าแล้ว หกโมงสามสิบห้าแล้ว
โอ้ยน้ำมันเหมือนได้ออกแรงเหมือน
โอเคอีกแล้วเหรอ
เขาว่าเขานั่งหลังรถดีกว่า
อยากนั่งก็นั่งได้
นั่นนะเปลี่ยนกางเกงอ่ะ
แต่ข้างหลังรถมันเลอะ ไป ไอ้ตัวหมูถ่ายรูปหน่อย กลับบ้านกันนะครับวันนี้ ขอแค่นี้จะไปกลับบ้านเร็ว ป่ะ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 